สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้จะสอนตัดผมทรงอะไรก็ไม่รู้เลย ลูกค้า ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเล่งก็ชื่อเล็กค่ะ
คุณเล็กมาจากที่ไหน
บางบอนสาม
บางบอนสามเดินทางมากี่ต่อเนี่ย
ค่ะ <laughs> หลายต่อเลย
หลายต่อเลย
ค่ะ
วันนี้อยากจะตัดผมทรงอะไรดี
ก็ให้ช่างใหญ่ดูให้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวช่างใหญ่จะตัดเป็นทรงทวิกกี้เปิดหูครึ่งหนึ่งนะ
ค่ะ
เอาไว้ทัดไหม ทัดหูไหม
ไม่ถนัดพัดถ้าเปิดได้ก็ดี
ก็คือเปิดได้แค่ครึ่งเดียวเหรอ
ขึ้นได้ก็ได้
ถ้าเปิดหมดเนี่ยมันจะเป็นผู้ชายไป โอเคไหม
ค่ะ
อ่ะลุยเลยครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลา ตัดเลยครับ ก็ ผมจะตัดเทคนิคนะ rolling cut ไปเลย สไตล์เกาหลี กรอบทรงประมาณกลางใบหูนะ ตัดไปเลย วันนี้ก็ต้องให้มันเปลี่ยนหน่อย ชั้นที่สองกรีดลงมาเลย ยกขึ้นมา แล้วก็ rolling cut ชั้นที่สามก็ ลงมา ตัด ข้างหน้า ข้างหน้าก็ rolling cut เลยประมาณเนี้ยต่ำกว่าคิ้วสักเซนหนึ่ง มันจะเด้งขึ้นไปประมาณคิ้วอ่ะ เรารู้อยู่เราก็ ปล่อยวาง rolling cut นะ เทคนิค rolling cut เนี่ยต้องฝึกนะ นักเรียนช่างต้องมีอายุงานห้าหรือสิบปีอ่ะ ถึงจะทำได้ มันมีผลเรื่องความหนาบาง แล้วก็รูปทรงไง มือใหม่จะคีบตัดธรรมดาก็ยังยากเลย คีบตัดยังยังยากเลยบางทีก็พลาดหนีบนิ้วตัวเอง ไปนั่งร้องไห้เลยในห้องน้ำอีกว่าทำไมหนูหนีบนิ้วตัวเอง บางคนต้องโดนเนาะ มาดูข้างนี้ ด้านหลังนะ ยกขึ้นมา เห็นแค่ลายไหมนะอีนี่ แล้วก็ rolling cut มาเลย rolling cut มา rolling cut ไปเรื่อย ทั้งที่นะ ชั้นต่อไปชั้นที่สอง rolling cut ไป rolling cut ไป ชั้นที่สามก็ลากมาด้านข้าง แล้วก็ rolling cut ไป Rolling cut ไป มาดูด้านซ้าย มีป้ายซ้ายป้ายขวานะ ชั้นที่หนึ่ง เป้าหมายที่เราจะตัดประมาณกลางใบหูนะเราก็ตัด แล้วก็ตัด เก็บรายละเอียดช่วยด้วย ชั้นที่สองก็ยกขึ้นมา ปลายนิ้วชี้ขึ้นฟ้านะ ชี้ลักษณะทะแยงอ่ะ ชั้นที่สามแล้ว ข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้านี่เราก็อะไร ตัด คลิปตัด แล้วก็มาด้านข้างเลย ไกลลายอยู่นี่กลางใบหู ตัดไปเลย ถ้าตัดบ๊อบทุยธรรมดามันก็จะมันจะเหมือนเดิม ใช่ไหมครับลูกค้า
ใช่
ก็ลองเปลี่ยนบ้างมาอุตส่าห์มาจากบางบอนซอยสาม มาไกล ยกขึ้น ยกขึ้น ยกขึ้นแล้วก็ rolling cut ไป rolling cut ไป ยกขึ้น ยกสี่ห้าองศาก็พอนะ หวีกรีดมา หวีลงมาตัดเลย rolling cut ท่องไว้ rolling cut ทรงทวิกกี้ทรงทวิกกี้ ถ้าตัดลากไซสั้น หางสั้นมันก็จะเป็นทรงเสย ช่างใหญ่เอาความยาวเท่าเดิมของลูกค้าเนี่ยในการ ยกตัด ชั้นที่หนึ่งช่างใหญ่ยกเก้าสิบองศานะ ชั้นที่สองก็ช้อนขึ้นมายกเก้าสิบองศาเหมือนกัน เนื่องจากลูกค้าศีรษะแบนเนี่ยหัวแบน ก็เลยต้องยก ชั้นที่หนึ่งที่สองสูงหน่อยยกขึ้นมา แล้วก็ rolling cut ชั้นที่สี่ที่ห้าที่หกลากมาแค่ สี่ห้าองศานะ ไม่ต้องไปยกสูงนะ เดี๋ยวมันจะหมดหัว หมดหัวซะก่อน ช่างใหญ่กำลังบังคับความทุย ผมจะให้ไปถึงบางบอนซอยสิบเลยดีกว่าตะเลิดไปอีกสักสามซอยโอเคไหม
โอเค
หรือว่าเจ็ดซอยไปเลย
<laughs>
ตะเลิดไปเจ็ดซอยมันได้สิบ อย่างนี้น่าขึ้น ยกขึ้นแล้วก็ตัด เช็คนะ ยกเลยเยอะขึ้นไปเรื่อย ตัดแนวนอนก็เช็คแนวตั้งนะ ช่างใหญ่กำลังเช็คแนวตั้งขึ้นไปแล้ว ถ้าเราตัดยังไม่แม่นยังไม่หมดเราก็มาเก็บเก็บละเอียด ด้วยก็ดี นะ ตัด นี่ก็ rolling cut ตัด back scissor back scissor stroke cut เบาๆมา ทรงผมก็เริ่มเปลี่ยนแล้ว ไอ้ที่มันงอนใช่ไหมตัวนี้ก็ตัดออก ตัดออก ตัดไป พอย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  ยกขึ้น พอยพอยพอยออก พอยพอยพอยออก ยกขึ้นพอย ตัดขนอ่อนทิ้ง ผมย้อนก็ต้องตัดทิ้งไปด้วย มันรกอยู่ตรงนี้ จีบแล้วลงจีบแล้วลง จีบแล้วลง มีความทุยไหมเนี่ยถึงบางบอนซอยสิบเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากใช้อะไร องศาในการตัดซอย แล้วก็ยกทุย ด้วยกรรไกร คนหัวแบนตัดให้หัวทุยได้ แล้วดูด้านข้าง เก็บออก ที่มันงองอบนเก็บออก ลูกค้าเป็นคนรักชาติใช่ไหม รักชาติไหมปกติ
รัก
อ้าวก็เห็นใส่ตุ้มหูสี ธงชาติไปเนี่ย แดงขาวน้ำเงินเนี่ย ไม่ธรรมดา ท้ายทอยเนี่ยถ้ามันหนาแล้วก็ใช้ฟันปลาในการสับ สับมันบางนิดหนึ่งก็ได้ ถ้าลูกค้าสั่งให้ตัดสั้นเลยเนี่ย มันไม่สวย แต่ถ้าลูกค้า สั่งก็ต้องตัด ถึงมันจะไม่สวยก็ตาม อยู่ที่ว่าลูกค้าจะลูกค้าจะกล้าสั่งหรือเปล่า ผมย้อน สไลด์มันบาง ดันขึ้นไปเลยนะ ดันขึ้นไปเลย รีบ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  เฉพาะจุดนะ เฉพาะจุดอ่ะ ยาวไปนิดนึงเอาออกไปหน่อย ซ้ายขวาก็ให้มันมันใกล้เคียงกันนะ balance ก็ใกล้เคียงกัน เป็นรูปตัวยูนะ ทีนี้ เราก็จะทำการเช็คผมนะครับ ยืนขึ้น ตัดซิกแซก แถวที่อะไรแถวที่สอง ขวางเสยตัดเลย แถวที่สาม แถวที่สี่ โน้มไปข้างหน้าเยอะๆด้านข้าง ยกขึ้นแล้วก็ตัด ตัดเลย เชื่อมเลย เชื่อมด้านหลัง ตัดไปเลย ข้างหน้าลูกค้าเนี่ย เหลี่ยมๆนิดนึง ด้านข้าง มันยาวไปก็ตัดออก เล็มออก หวีลงมา แค่นี้ก็พอแล้ว อัพไซด์ดาวน์เหลี่ยมปากนิดนึง มันแสกลึกไปไหม หรือพอดี
ปกติก็ แถวๆนี้
ลงมานิดนึง
ไม่ขึ้นมาอีกหน่อย
พอไหม
ค่ะ
เขาจะเสียประมาณนี้ ลุกขึ้นแล้วสับนิดหน่อย ตรงไหนที่มันงอนๆนะสับออก ประมาณนี้พอไหม ลากไส้อ่ะ
ได้
เออมันสั้นแล้ว งั้นด้านซ้ายเห็นความทุยไหมเนี่ย
<laughs> ตัวใหญ่
เห็นไหม
เห็นค่ะ
เออทุยไปถึงไหน
อืม
ทุยไปถึงจตุจักรไหม ทางผ่านอยู่แล้ว
แล้วเดี๋ยวผ่านเดี๋ยว
เดี๋ยวผ่านนะ
ค่ะ
เลย พอเพียงแล้ว โอเคโอเค พอได้เห็นว่า นิดๆหน่อยๆ ได้ยกโคนปัดๆมาหลังบ้าน ทีนี้เราหลังหลังจากเราไดเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็มาตรวจสอบดูว่าผมตรงไหนที่มันเกิดความหนา แล้วก็มาสไลด์เอาอีกตามอัธยาศัย มุมมองของช่างกับมุมมองของลูกค้ามันก็ต่างกัน แต่ช่างมองทั้งหมดภาพรวม แต่ลูกค้าเน้นมองเอาทุยอย่างเดียว ฉันจะได้ทุยหรือเปล่าวันนี้ ฉันมาไกลนะ มาไกลเหลือเกิน เราก็ตัดให้มัน เข้ารูปเข้าทรงงามๆใดก็สำคัญสระผมก็สำคัญ ทุกสิ่งทุกอย่างคือมันสำคัญหมดอะ ภาพรวม สวยแล้วเลิก จะไปตัดนานเสียเวลา เล็มไปเล็มมาเดี๋ยวพังอีกเอา ดูเห็นความทุยไหม
ทุยแล้วค่ะ
ยิ่งใดยิ่งทุยใช่ไหม
อยู่บ้านไม่เคยใดหรอกสะสะก็เป่าไว้แล้ว
ไปงานก็ไดบ้างใส่สเปรย์ไหมใส่แว็กไหม
ไม่ไม่ใส่
ไม่เอาอะไรเลยเหรอ
ไม่ชอบใส่
ชีวิตนี้พอเพียงอยู่แล้ว อ่ะเดี๋ยวจะตัดผมกับช่างใหญ่ก็สำรองจองคิวเข้ามา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า เก้า นะ Line at K A S E M อ่านว่าเกษมนะ แอดไซน์นำหน้านะ สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะเอาไปต่อยอดไปสร้างงานสร้างอาชีพนะ ช่างใหญ่อย่างตัดผมแนวๆนี้เนี่ย คือไม่มีทรงอะไรเลยเนี่ยแล้วตัดขึ้นทรงเนี่ยมันมันได้อารมณ์สะใจ ให้ลูกค้าได้ตื่นตาเร้าใจไปด้วย ด้วยกันนะ
อืมได้คุยกับเขาสักครั้งใช่ปะ
วันนี้ ก่อนตายก่อนตายได้ทุยกับเขาสักครั้งก่อนตาย
ใช่
เดี๋ยวตัดขนอ่อนออกให้วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ